เนื้อหาเยอะครับครบถ้วนแล้วก็
อืมครับ
การหา ที่ดินอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เป็นจุดที่เราไม่ทราบมาก่อนก็มาทราบจาก
อืม
โค้ช
ครับ
แนะนำให้วันนี้ครับครับ
อืม
เป็นคอร์สที่ดีมากครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อต่ายครับผม
พี่ต่ายนะครับครับปัจจุบันพี่ต่ายประกอบอาชีพอะไรอยู่เอ่ย
ครับผม ก็ทำโครงการบ้านขายอยู่เหมือนกันครับผม
อืม ครับก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการขึ้นโครงการอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับผมเนื้อหาเยอะครับครบถ้วนแล้วก็
ครับ อืมครับ
การหา ที่ดินอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เป็นจุดที่เราไม่ทราบมาก่อนก็มาทราบจาก
อืม
โค้ช
ครับ
แนะนำให้วันนี้ครับครับ
อืม
เป็นคอร์สที่ดีมากครับครบถ้วนเลยครับ
ตอบโจทย์ใช่ไหมครับ
ครับผมครับผม
ครับแล้วสุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่สนใจคอร์สบ้างครับ
ก็แนะนำเพื่อนๆครับถ้าเกิดใครสนใจที่อยากจะทำโครงการนะครับ
ครับ
มาที่คอร์สนี้ครับรับรองว่า เริ่มโครงการได้เลยครับสามารถลงมือทำได้ อย่างมีทิศทางนะครับ